อย่างไรก็ตามฮะซึ่งที่ผ่านมาก็มีการทำหนังสือชมเชยไปยังโรงพยาบาลจุฬา นะครับเพื่อชมเชยการทำงานของแพทย์ที่ดูแลเป็นอย่างดีซึ่งกระบวนการในการรักษานะฮะก็ทราบว่าเกิดจาก เรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมีผลกระทบนะต่อเรื่องหัวใจจะเป็นที่มาของหัวใจฉีกขาดนะต่อมานะก็มีผลกระทบต่อเส้นประสาทด้วย นะตอนนี้หมอก็ ทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ให้ยาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ให้เครื่อง ช่วย หัวใจเนี่ยนะทำงานเป็นการชั่วคราวแล้วก็ให้หัวใจรักษาตัวเอง เราก็รอลุ้นกันนะฮะแล้วก็ อวยพรให้พระองค์ท่านหายเร็ววันนี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะก็คงจะเป็นประเด็น รายงานนะครับเกี่ยวกับพระวรกายของ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาหรือพระองค์ภาตอนนี้ล่าสุดไปดูแถลงการของสำนักพระราชวังก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรหมดพระสติด้วยพระอาการทางพระหทัยและทรงรับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้สรุปการวินิจฉัยว่าพระอาการประชวรหมดพระสติเกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรงจากการอักเสบของพระหทัยจากเชื้อไมโคพลาสมาทำให้ทรงพระประชวรหมดพระสติในเวลาต่อมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัยพระปัปผาสะปอดพระวกะไตรวมทั้งพระโอสถปฏิชีวนะและติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระ
แถลงการของสำนักพระราชวังนะครับตอนนี้ก็คงชัดเจนว่าพระองค์ภายังคงไม่มีสติ นะครับการไม่มีสติของพระองค์ท่านเนี่ยเกิดขึ้น นะครับหลังจากที่พระองค์ท่านประสบอุบัติเหตุก็เรียกว่าประสบเหตุ นะครับมีปัญหาที่หัวใจนะหัวใจฉีกขาดก็เลยส่งผลกระทบทำให้หมดสตินะครับที่เขาใหญ่ในขณะที่ฝึกสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดนะครับเพื่อเข้าการแข่งขัน การฝึกสุนัขใช้งาน นะครับที่ค่ายทหารแต่ปรากฏว่าเกิดพระประชวรจากนั้นก็หมดสตินะมีผลกระทบต่อ เส้นเลือดในสมอง นะครับที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ทีสมเด็จพระราชินีเสด็จพระดำเนินไปที่โรงพยาบาล นะครับ จุฬา แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะหลายพระองค์ก็เสด็จพระดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับหลายครั้ง นะครับซึ่งแน่นอนคนเป็นพ่อก็เป็นห่วงลูกนะพระองค์ภาซึ่งก็เป็น ลูกสาวที่ เรียกว่าประกอบพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่องช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องซึ่งการแถลงการจนถึงขณะนี้พระองค์ยังไม่ได้สติแต่ก็มีพระอาการดีกว่าเดิม ในเชิงงานสังเคราะห์ก็มีการปล่อยข่าวออกมาในโซเชียลมีเดียนะฮะบอกว่าพระองค์ภาสวรรคตไปแล้ว นะฮะซึ่งข่าวลือลักษณะดังกล่าวก็เริ่มต้นมาจากแอนดรูนะฮะสมศักดิ์ จี เอ็ม ที รัศกุล นะฮะซึ่งตอนนี้คำแถลงการฉบับที่สามออกไปแล้วนะฮะ พระองค์ภายังไม่สวรรคตนะฮะเป็นแถลงการล่าสุดที่เกิดขึ้น นะฮะที่ผ่านมาผู้ที่นับถือนะฮะผู้นำองค์กรศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกนะฮะต่างก็ เรียกว่า ช่วยกัน นะฮะ สวด บวช นะครับทำพิธีทางศาสนาขอให้พระองค์ท่าน กลับมาเป็นปกตินะครับทางแพทย์ก็ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่โดยเฉพาะโรงพยาบาลจุฬานะครับก็ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะฮะมีการปรับเปลี่ยนเจ้าที่บางส่วนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับที่โรงพยาบาลจุฬาก็เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแล้ว ที่จะรักษาผู้ป่วยในโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคหัวใจนะครับเรียนย้ำหุ้นส่วนอีกครั้งฮะ พระองค์ภายังไม่สวรรคต ที่เหลือเป็นเพียงข่าวลือและข่าวปลอมที่เกิดขึ้นจากกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะครับการแถลงการของสำนักพระราชวัง นะฉบับที่สามตอนนี้คงเป็นข้อยืนยันฮะแล้วก็พวกเราคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็คงขอให้อวยพรขอพระพรนะฮะให้กับพระองค์ภานะฮะ กลับมาเข้าสู่สภาวะปกติ นะครับในเร็ววันนะอย่างไรก็ตามฮะซึ่งที่ผ่านมาก็มีการทำหนังสือชมเชยไปยังโรงพยาบาลจุฬา นะครับเพื่อชมเชยการทำงานของแพทย์นะที่ดูแลเป็นอย่างดีซึ่งกระบวนการในการรักษานะก็ทราบว่าเกิดจาก เรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมีผลกระทบนะต่อเรื่องหัวใจจะเป็นที่มาของหัวใจฉีกขาดนะต่อมานะก็มีผลกระทบต่อเส้นประสาทด้วย นะตอนนี้หมอก็ ทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ให้ยาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ให้เครื่อง ช่วย หัวใจเนี่ยนะทำงานเป็นการชั่วคราวแล้วก็ให้หัวใจรักษาตัวเอง เราก็รอลุ้นกันนะฮะแล้วก็ อวยพรให้พระองค์ท่านหายเร็ววันนี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นถ้ามีความคืบหน้าเรื่อยๆฮะผมก็จะนำมารายงานให้กับคุณส่วนทราบกันขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงงดงามเปรียบดังภาพฝัน ปวงข้านั้นยังจำภาพฝันนั้นติดตา ด้วยพระจริยวัตรที่งามสง่า เปี่ยมด้วยพระเมตตาเหมือนพระองค์ทรงมา ทรงปลูกต้นไม้ในใจเรา คอยผลิคอยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ข พระองค์อย่าทรง ละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบ ด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา ค่อยผลิค่อยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรง ละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบ ด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจ ประชา